สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับ Motorway News ค่ะ ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีข่าวดีมาฝาก เรื่องการยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนมอเตอร์เวย์หมายเลข เจ็ด และหมายเลข เก้า รวมถึงการเปิดใช้ชั่วคราวมอเตอร์เวย์หมายเลข หก ช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอ ปีนี้จะเป็นวันไหนอย่างไรไปติดตามรายละเอียดเลยค่ะ
สำหรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง มีรายละเอียดดังนี้ ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษหมายเลข เจ็ด สายกรุงเทพบ้านฉาง และทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า บางปะอินบางพลี และช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียน ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม เจ็ด วัน ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่สั่งการให้หน่วยงานในสังกัด เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงช่วยแก้ปัญหาจราจรบริเวณหน้าด่าน และลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน นอกจากนี้ยังเปิดใช้ชั่วคราวทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอินนครราชสีมา ช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอ ระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแบ่งเบาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สอง ถนนมิตรภาพ โดยแบ่งเป็นขาออกวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขาเข้าวันที่ หนึ่งถึงสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับรถที่ได้รับอนุญาตคือรถยนต์ส่วนบุคคล สี่ ล้อ จำกัดความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง
ก่อนออกเดินทางนะคะ ถ้าอยากตรวจสอบสภาพการจราจรของทางหลวงทั่วประเทศ กด หนึ่งห้าแปดหก ค่ะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์เวย์ หนึ่งห้าแปดหก กด เจ็ด นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ